อัปเดตสต็อกประจำกลางเดือนกันยายนที่มีรถให้เลือกมากกว่า 100 คัน ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งอีโคคาร์รถเก๋ง 5 ประตู หรือว่ารถกระบะ น้องแหม่มก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมาย มาพร้อมโปรเด็ดๆทั้งเดือนเลย มีรถคันไหนเข้าร่วมรายการบ้างไปชมกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่รถเก๋งเครื่องยนต์1,500กันก่อนเลยกับ Toyota Vios นะคะ น้องแหม่มมีให้เลือกทั้ง 1.5e และ 1.5 มิตร มีให้เลือกครบทุกสีเลยไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีเทาดำ สีบลอนด์นะคะ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 329,000 บาท มีให้เลือกตั้งแต่ปี 17 จนถึงปี 20 เลย ลูกค้าผ่อนดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้น 6,000 กว่าบาทเท่านั้น หรืออีกหนึ่งรุ่นกับรถเก๋งเครื่องยนต์1,500กับ Honda City นะคะ คันนี้ก็จะเป็น 1.5S น้องแหม่มมีให้เลือกถึง 2 สีเลยไม่ว่าจะเป็นสีเทาดำหรือว่าสีขาว มีให้เลือกตั้งแต่ปี 16 จนถึงปี 18 ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 329,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 6,000 กว่าบาทตลอดสัญญา มาต่อกันที่รถเก๋ง 5 ประตูกันบ้างกับ Toyota Yaris 1.2 NT ที่มีให้เลือกถึง 3 สีเลยไม่ว่าจะเป็นสีดำ สีขาวหรือว่าสีบรอนซ์นะคะ มีให้เลือกตั้งแต่ปี 20 จนถึงปี 22 ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 359,000 บาท ประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 6,000 กว่าบาทเท่านั้น ใครที่เป็นสายมาสด้าบอกเลยว่าห้ามพลาดกับคันนี้มาสด้า 2 สีแดงแรงฤทธิ์ 1.3 High Connect ปี 19 จดปี 20 ราคาเพียงแค่ 369,000 บาทเท่านั้นผ่อน 6,000 กว่าบาทตลอดสัญญา หรือใครที่กำลังมองหารถเก๋งราคาไม่เกิน 300,000 น้องแหม่มก็จัดมาให้แล้วกับนิสสันมาร์ชเครื่องยนต์ 1.2e นะคะ มีให้เลือกตั้งแต่ปี 17 จนถึงปี 19 นะคะ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 249,000 บาทเท่านั้นผ่อน 4,000 กว่าบาทตลอดสัญญา ลูกค้าบอดีสามารถจะเต็มฟรีดาวน์ได้เลย เงินเดือน 9,000 ก็ออกได้ หรือใครที่เป็นสายมิตซูน้องแหม่มก็จัดมาให้กับมิตซูบิชิมิราจ 1.2 Active คันนี้ได้ปี 2022 ไมล์เพียงแค่ 10,000 เท่านั้น ราคาเพียงแค่ 299,000 บาท ผ่อนเพียงแค่ 4,000 กว่าบาทตลอดสัญญา หรือจะเป็นคันนี้ซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็คุ้มกับ Suzuki Swift 1.2 GA คันนี้ได้ปี 2016 ราคาโคตรถูก 239,000 บาทเท่านั้น ผ่อนเพียง 3,000 ปลายๆเท่านั้น ลูกค้าบัตรดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลย น้องแหม่มไม่ได้มีแค่รถเก๋งนะคะ รถกระบะก็มีให้เลือกมากกว่า 50 คัน ไม่ว่าจะเป็น Toyota Rio หรือว่า Isuzu D-Max ก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ มาเริ่มกันที่คันแรกกันเลยนะคะ น้องแหม่มจัดแพ็คคู่มาให้เลยกับ Isuzu D-Max Cab 4 นะคะ มีทั้งเครื่อง 1.9S และ 1.9L นะคะ ปี 2020 หรือว่าปี 2022 ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 529,000 บาทเท่านั้นผ่อน 9,000 กว่าบาทตลอดสัญญา จัดทรงลงล้อมาให้เรียบร้อยแล้วลูกค้าบอดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ไปได้เลยค่ะ หรือจะเป็นในส่วนของกระบะ Isuzu D-Max Cab นะคะ น้องแหม่มก็มีให้เลือกนะคะ มีตั้งแต่ปี 2017 จนถึงปี 2021 ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 359,000 บาท จัดทรงลงล้อมาให้แล้วนะคะ ด้านหลังแต่งเหล็กค้ำหลบป้ายมาให้ด้วย ลูกค้าพอดีก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อน 6,000 กว่าบาทตลอดสัญญา เอาใจสาย Toyota Revo กันบ้างนะคะน้องแหม่มมีให้เลือกทั้งโฉมหน้าเก่านะคะโฉมหน้าโรโคหรือว่าจะเป็นโฉมหน้าใหม่โฉมหน้าหมูป่านะคะ มีให้เลือกตั้งแต่ปี 2018 จนถึงปี 2023 ราคาเริ่มต้น 369,000 บาท ผ่อนเริ่มต้น 6,000 กว่าบาทตลอดสัญญา เป็นไงกันบ้างคะกับรถที่น้องแหม่มพามาอัปเดตสต็อกวันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งเล็กรถเก๋ง5ประตู หรือว่าจะเป็นในส่วนของกระบะนะคะ ใครที่ชื่นชอบหรือว่าถูกใจนะคะ จองเข้ามาได้เลยนะคะ จองวันนี้เพียงแค่ 999 บาทเท่านั้นนะคะ กับโปรลดอลังปังทุกคันนะคะ และใครนะคะที่กำลังอยากจะหารถสักคันนะคะ และอยากจะออกรถเดือนนี้นะคะ น้องแหม่มยังมีในส่วนของส่วนลดอีก 5,000 บาทนะคะ ยังไม่หมดค่ะ ยังมีถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี 2 ครั้ง 20,000 กิโลนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.89 นะคะ และยังมีขับฟรี 90 วันให้อีกด้วย ยังไม่หมดค่ะ ยังมีบัตร SRT Family Card ให้อีกด้วยนะคะ ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานเลย และที่สำคัญนะคะ นี่เลยนะคะ ศูนย์บริการของเรานะคะ บอกเลยว่าเสรีไทยรถสวยนะคะ มีศูนย์บริการเป็นของตัวเองสำหรับลูกค้าที่ออกรถกับเสรีไทยไปนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะติดขัดปัญหาตรงไหนนะคะ ก็สามารถเอารถเข้ามาเช็คได้ที่ศูนย์บริการนี้เลยนะคะ มีทั้งนะคะ เปลี่ยนยางนะคะถ่ายน้ำมันเครื่องหรือว่าจะเป็นตั้งศูนย์นะคะ เราก็มีพี่ๆช่างนะคะ ที่ผ่านการอบรมมาแล้วนะคะ มั่นใจได้นะคะ ใครนะคะที่อยากจะมีรถสักหนึ่งคันนะคะ ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 095-030-455 นะคะ โทรมาได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ บอกเลยว่าเดี๋ยวนี้โปรเด็ดๆทั้งนั้นนะคะ ใครสนใจก็โทรกันเข้ามาเยอะๆนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ